เฮ้ย ไอลีโอ ออกไปเดี๋ยวนี้ แกมายุ่งอะไรกับฟักทองของฉัน ออกไปออกไป แกอย่ามาขี้ใส่แล้ว ออกไปขี้ข้างนอกเลย ไอลีโอ ออกไปเลย
สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกมคุณครูยุคหินนะครับทุกคน โอ้โห คุณครูมิทีเก็บฟักทองไว้ในห้อง มีแต่ลูกเบลอเลยอื้อหือน่ากินจังเลย ขอผ่าดูแล้วกันว่ามันจะสวยไหมอีนี่ได้มีดมาแล้ว ผ่าเลยแล้วกัน กรีดออก กรีดออก นี่แน่ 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 โอ้โห ฟักทองพันธุ์อะไรไม่รู้ทุกคน มันใหญ่มากเลยถ้าเอาไปแกงน่าจะกินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะพี่ว่านี่แน่กรีดเรียบร้อย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็เปิดฝาออกมารอทำภารกิจเลยทุกคน ฮ่าฮ่ารับรองว่าวันนี้ภารกิจของเราสนุกแน่นอนเราไปหาของมาทำภารกิจก่อนดีกว่าบอกใบ้ไว้เลยนะวันนี้ภารกิจของเราสุดขยะแขยงมากเลยเราไปหาดีกว่าว่าจะมีอะไรมาทำภารกิจเฮ้ยไอ้คุณครูมาแล้ววิ่ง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 โอ้โห วิ่งขึ้นด้านบนก่อนดีกว่า
ไอ้แกมาทำอะไรในห้องของฉันแกจะมาขโมยฟักทองของฉันหรือไงไม่ได้หรอกฟักทองนี่ฉันหวงมากเลย
โอ้โห แค่ขอดูนิดเดียวก็ไม่ได้นะคุณครูมิทีหวงนักหวงหนาฟักทองมีตั้งหลายลูกแค่จะขอไปแกงลูกเดียวก็ไม่ได้เลยนะเดี๋ยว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 อย่างนี้ต้องเจอแผนเด็ดซะแล้วทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้คุณครูดูเหมือนว่าโอ้โห เต้นบีบอยสุดยอดเลยคุณครูมิทีโอ้โหเอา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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระดูกหักนะคุณครูเบาๆหน่อยเดี๋ยวเรารอให้คุณครูมิทีเดินออกไปจากตรงนั้นก่อนทุกคนเราจะไปทำภารกิจที่สุดขยะแขยงที่สุดในโลกฮ่าฮ่าฮ่า เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เห็นอะไรไหมทุกคนที่แมงวันมันเยอะๆอะตอมหึงหึงอยู่นั่นไงอยู่มุมนั้นพี่คิดว่าน่าจะเป็นขี้ของไอ้เจ้าลีโอทุกคน <laughs> แต่เราอุ๊ยไม่กล้าจับเดี๋ยวไปหาหาพลั่วดีกว่าทุกคนนี่แน่ได้มาแล้ว เราจะเอาอุนจิของไอ้เจ้าลีโอไปใส่ไว้ในฟักทองพอคุณครูมาเปิดเพื่อจะผ่าไปทำอาหารจะสุดตะลึงกับอุนจิที่อยู่ข้างในฟักทอง <laughs> คิดมาแล้วมันน่าตลกมากเลยนะทุกคนรอดูแล้วกันว่าจะสำเร็จหรือไม่นี่แน่ยัดเข้าไปเลย เรียบร้อยจากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทจากนั้นเราก็ออกจากตรงนี้เลยทุกคน <laughs> มารอดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไง
ได้เวลาทำอาหารเช้าแล้วเว้ยฟักทองของข้าฮ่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 าสุดยอดเลยหอมกลุ่มเลยผ่าเลยแล้วกันเอ้ยอะไรนี่โอ้โหเหม็นหึงเลยว้ายขี้อุ่นจิไอ้เจ้าลีโอ ไอ้มามะมามะมามะเออฟักทองของฉัน
ภารกิจของเราสำเร็จครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ